มาดูความคืบหน้าในการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวกันบ้างค่ะ วันนี้คณะทำงานตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวชุดที่ 63 ลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวที่จังหวัดลำปาง โดยเบื้องต้นยังไม่พบสิ่งผิดปกติ นายโอภาสกลั่นบุตรประธานคณะทำงานตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวชุดที่ 63 พร้อมด้วยพลตรีอุกฤษอากาศวิพาทผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ 32 นำคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพและปริมาณข้าวคงเหลือของรัฐที่จัดเก็บไว้ในคลังสินค้ากลางจังหวัดลำปาง 3 แห่งจำนวน 7 คลังโดยจุดแรกตรวจที่โรงสีโชคพนาการซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาตัวแทนจากองค์การคลังสินค้าแจ้งว่ามีข้าวจากโครงการรับจำนำปีการผลิต 2555/2556 เก็บอยู่ 27,000 กว่ากระสอบทางคณะทำงานจึงตรวจนับทั้งหมดซึ่งเบื้องต้นก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่ได้สุ่มเก็บตัวอย่างข้าวจากทุกกองไปตรวจสอบพบว่าเป็นข้าวชนิดเดียวกันทั้งหมดและยังมีคุณภาพหลังจากนั้นได้เข้าตรวจสอบที่คลังบริษัท Imperial Pottery จำกัดตั้งอยู่ที่ตำบลวังพร้าวอำเภอเกาะคาซึ่งเก็บสต็อกข้าวปีการผลิต 2555/56 และที่บริษัท PAS 2556 จำกัดตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรเก็บสต็อกข้าวปีการผลิต 2556/2557 ที่มีทั้งหมด 5 คลังซึ่งตรวจสอบในทุกคลังให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ก่อนรายงานให้คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวรับทราบต่อไป